ทำอย่างไรให้ทารกหัวทุยหัวสวยตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งในช่วงเด็กแรกเกิดนะคะ คุณแม่เราอย่าพาลูกไปนอนคว่ำโดยเด็ดขาดนะคะ บางคนเนี่ยอยากให้ลูกหัวทุยสวย พาลูกนอนคว่ำเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเด็กนอนคว่ำตั้งแต่แรกเกิด คอและหลังยังไม่แข็งนะคะ โอกาสที่ทารกจะเสียชีวิตขณะหลับเนี่ยมีได้สูง เพราะเด็กเนี่ยโดนผ้าห่มหรือที่นอนปิดจมูกปิดปาก ไม่สามารถที่จะขยับนะคะ บริเวณใบหน้าหรือบริเวณจมูกของลูกเนี่ยค่ะออกจากตรงนั้นได้ โอกาสที่จะทำให้ลูกเสียชีวิตขณะนอนหลับมีได้สูง เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ทารกหัวทุยสวยตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ในช่วงแรกเกิดเนี่ย คอและหลังยังไม่แข็ง สองสาม เดือนแรกเนี่ยค่ะ ให้นอนตะแคงเนี่ยได้นะคะ แนะนำให้นอนตะแคงได้ หรือจะให้ลูกนอนหงายก็ได้ แต่การนอนหงายคือจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ที่นอนไปเรื่อยๆนะ อย่าให้นอนคว่ำโดยเด็ดขาดนะคะ เน้นย้ำมากๆเลยใน สาม เดือนแรกเกิด แล้วก็การนอนนะคะ ก็คือสลับบ้างซ้ายบ้างขวาบ้าง อ่านะคะ หรือว่าตำแหน่งที่นอนก็อย่านุ่มแบนจนเกินไป จะใช้หมอนหลุม หมอนป้องกันหัวแบนหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีจำเป็นว่าจะต้องใช้หมอนหลุม บางครั้งหมอนหลุมนะคะ นอนไม่ถูกวิธีเป็นไงคะ ลูกก็หัวแบนได้เช่นกัน ลูกคอตกหมอนก็คอเคล็ดไปอีกนะ แล้วเมื่อลูกอายุ สองสาม เดือนขึ้นไปแล้ว คอลูกแข็งนะคะ หลังเริ่มแข็งแล้ว อันนี้คุณแม่ให้ลูกนอนคว่ำได้เลย ถ้าถ้าลูกนอนคว่ำได้เนี่ย หนึ่งทำให้ลูกเป็นไง นอนหลับได้นาน นอนหลับได้ยาว สองนะคะ ก็คือเด็กจะคอแข็งเร็ว หลังแข็งเร็ว ชูคอไวนะคะ อันที่สามคือหัวหรือว่าศีรษะของลูกเนี่ยค่ะ จะไม่แบนไม่เบี้ยวเลย หัวจะทุยสวยมาก เพราะฉะนั้นคุณแม่อย่ากังวลนะคะ ในช่วงสามเดือนแรกถ้ายังไม่สามารถให้ลูกนอนคว่ำได้ หรือบางคนไม่ถนัดยังให้ลูกนอนตะแคง ก็ให้ลูกนอนหงายก่อนก็ได้ เปลี่ยนตำแหน่งการนอนไปเรื่อยๆ สลับที่ไปนะคะ อย่าให้นอนตำแหน่งเดิมที่เดิมๆ อ่า แล้วเราก็มาแก้ไขหลังจากที่คอและลูกแข็งแล้ว ก็คือประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยค่ะ ค่อยให้ลูกนอนคว่ำ อันเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ ทำให้ลูกหัวทุยสวย แล้วยังลดอาการสะดุ้งผวา ทำให้ลูกนอนได้นานอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กอายุยังน้อยๆนะคะ อายุน้อยกว่า สอง ปี หรืออายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี ยิ่งเด็กอายุน้อยๆเนี่ยนะ ถึงแม้ลูกของเราจะหัวยังไม่สวย หัวยังไม่ทุย เราก็สามารถปรับนะคะ ให้ลูกหัวทุยหัวสวยได้นะคะ ถ้าก่อนอายุ หนึ่งถึงสอง ปีนั่นเองค่ะ